ไม่ได้ทำซะนาน
จับยัด จับยัดจับมัดลง ลงถุง พับครึ่งก็ม้วน จับครึ่งติดกัน จับม้วน จับม้วน อ่า พอม้วนเสร็จก็ ล็อกหัวล็อกท้ายจับยัดถุง ถุงลงไปยัด
ได้แล้ว
อ่า จับยัดถุง นานๆทำทีก็มีงงอะ
ไม่กลางซะนานนานจะกลางสักที
<laughs>